สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะคะเนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องดูแลตัวเองมากหน่อยโดยเฉพาะข้าวของเครื่องใช้ที่เรามักจะใช้ติดตัวใกล้ๆตัวเลยค่ะโทรศัพท์มือถือนี่เห็นไหมแนบหูแนบแก้มกันทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้ระบบเป็นทัชสกรีนค่ะหรือว่าใช้นิ้วสัมผัสกันมากฉะนั้นเนี่ยเชื้อโรคต่างๆเนี่ยอาจจะอยู่ในโทรศัพท์ตามโทรศัพท์ได้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาบอกวิธีการทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือง่ายๆกันสักหน่อยดีกว่าแต่ตอนนี้ไปเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างที่ภาคเหนือค่ะมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ค่ะภาคอีสานมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่เหมือนกันค่ะส่วนภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากคือจังหวัดจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ค่ะอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูกันสิคะวิธีการทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียทำอย่างไรบ้างอุปกรณ์ง่ายๆเลยค่ะเตรียมแอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปน้ำสะอาดขวดสเปรย์ขนาดเล็กผ้าไมโครไฟเบอร์หรือผ้าสะอาดและ cotton bud ค่ะอันดับแรกเลยนี่นำแอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปและน้ำสะอาดเทลงในขวดสเปรย์ที่เตรียมเอาไว้อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะจากนั้นเขย่าให้เข้ากันแล้วก็ฉีดลงบนผ้าไมโครไฟเบอร์หรือผ้าสะอาดที่เตรียมไว้ไม่แนะนำให้ฉีดบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือโดยตรงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เช็ดให้ทั่วแนะนำว่าถอดเคสหรือว่าถอดหน้ากากโทรศัพท์ออกซะก่อนจากนั้นก็ทำความสะอาดตัวเคสเข้าไปด้วยค่ะถัดมาในส่วนซอกเล็กๆรูหูฟังช่องชาร์จไฟปุ่มต่างๆใช้ cotton bud ทำความสะอาดเอาค่ะจากนั้นก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดอีกหนึ่งรอบรอให้แห้งประมาณ สิบห้า นาทีเท่านี้ละค่ะโทรศัพท์มือถือก็สะอาดปลอดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียแล้วนี่เห็นไหมคะของใกล้ตัวบางทีเราลืมนึกถึงไปโอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีเชื้อโรคเนี่ยโดยเฉพาะจากมือเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะที่สำคัญนะคะขวดสเปรย์ที่ใส่แอลกอฮอล์แล้วนำไปใช้ต่อได้อีกค่ะพกใส่กระเป๋าเอาไว้ฉีดตามโต๊ะตามเก้าอี้ก็ได้เหมือนกันค่ะช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงพื้นที่คนเยอะๆถ้าจำเป็นจริงๆก็สวมหน้ากากอนามัยไว้สักหน่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะแต่พักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ